สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย ไปที่สปป.ลาวกันบ้าง ล่าสุดกระทรวงการเงิน สปป.ลาว แจ้งเหตุ การตัดสินใจขยายออกรางวัลหวยพัฒนา หรือสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็น สาม วันต่อสัปดาห์ หวังสร้างการจ้างงานและสร้างรายได้ให้กับประเทศ คาดว่ารัฐบาลจะมีรายได้สูง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ พันล้านกีบ หรือราวๆ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทต่อปี เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าวลาวเทียนไทมส์รายงานว่า ท่านบุญโจมอุบลประเสริฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเงิน สปป.ลาว กล่าวกับสภาแห่งชาติลาว กรณีการปรับความถี่ในการออกรางวัลหวยพัฒนา หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลลาว จากเดิมสัปดาห์ละ สอง ครั้ง เป็นสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ทุกวันจันทร์ พุธ และวันศุกร์ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยระบุว่ารัฐบาลได้เพิ่มจำนวนการจับสลากลาว เป็น สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อส่งเสริมการจ้างงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนพิการและคนจน และคาดว่าจะสร้างรายได้ให้กับรัฐบาลได้สูง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ พันล้านกีบ หรือราวๆ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทต่อปี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเงินของสปป.ลาวกล่าวด้วยว่า ลาวเคยขยายลอตเตอรี่ของประเทศเป็น สาม วันต่อสัปดาห์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีผู้ค้าปลีกลอตเตอรี่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น รายทั่วประเทศ และสร้างรายได้ให้กับรัฐบาลจำนวน แปดสิบ พันล้านกีบ หรือราว สองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ตามรายงานของวิทยุแห่งชาติลาว แต่รัฐบาลตัดสินใจลดจำนวนวันจับสลากจาก สาม วันเป็น หนึ่ง วัน ทุกสัปดาห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนื่องจากการประท้วงในที่สาธารณะ โดยหลายคนประณามโครงการนี้ว่าเป็นการส่งเสริมการพนันในหมู่สมาชิกที่อ่อนแอของประชากร รัฐมนตรีบุญโจมกล่าวด้วยว่ารายได้ของรัฐบาลจากการจับสลากของประเทศลดลงจาก แปดสิบ พันล้านกีบ หรือราว สองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท เป็น สี่หมื่น ล้านกีบ หรือราว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ในขณะที่ผู้เล่นยังคงลักลอบนำเข้าลอตเตอรี่ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างผิดกฎหมาย ส่งผลให้รัฐบาลสูญเสียรายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และว่าเราได้เห็นแล้วว่าความปรารถนาของสาธารณชนสำหรับลอตเตอรี่ยังคงแข็งแกร่ง เราจึงขยายลอตเตอรี่เป็นสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลให้จำนวนผู้ค้าปลีกเพิ่มขึ้น และเพิ่มรายได้ของรัฐบาล เป็น เจ็ดสิบ พันล้านกีบ หรือราวๆ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทต่อปี กราฟหวยหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น เป็นเรื่องของการพนัน และเป็นหนทางที่หาเงินได้ง่ายๆที่สุดของรัฐบาลทั่วโลก แต่ก็ไม่ได้สร้างผลิตผลทางเศรษฐกิจมากนัก ในทางกลับกันก็อาจจะไปลดความแข็งแกร่งของระบบการผลิตทางเศรษฐกิจของประเทศ เนื่องจากประชาชนต้องหมกมุ่นกับการหาเลขเด็ด และนั่งลุ้นในวันหวยออก และอาจจะกระทบต่อสังคมและปัญหาอื่นๆตามมา อีกทั้งวงการนี้ยังเข้าง่ายออกยากอีกด้วย แต่ถึงกระนั้นก็ตาม การพนันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ที่มีอยู่ควบคู่กับมนุษย์โลกมาช้านานในทุกประเทศ ซึ่งยากที่จะแก้ปัญหาให้หมดไปได้ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อลองมาพนันกันไหมครับ